GG bro very nice I love Malaysia.
Very nice.
Yeah.
Yeah, I love Thailand.
<laughs> Yeah. See you again.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูทั้งหน้าทั้งหลังเลย
โอ้ยเอ้ยกระสุนหมดแป๊บนึง
Op 4, last operator standing.
อยู่ไหน
Friendly, last operator standing.
ไม่รู้นี่
หลังเตียงเอ้ยหลังโซฟาซ้ายครับแต่หลังโซฟา
โอ้ sorry sorry there behind the bomb.
โอ้
5 seconds left.
จิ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 
君の虜にな
Time limit.
ไอ้เดินหาแม่งเลย
จอดได้ไหม
ก็ได้
ระหว่างห้องเหล็กทางซ้ายนะครับ
เดินเดินเดินอย่าไปอย่าไป
เคมอ
ไป
ดูให้
เฮ้ยหลังเข้าระวังระวัง
Op 4 last stop standing. Defuser is online and
ไหนวะ
อ๋อเข้ามาละ
operator remaining.
ไอ้เหี้ยมันเดินตามหลังกูอยู่
Op 4
โบโบ get back get back.
โอ้โห
ดูนะจ๊ะ
อันนี้ตัวอะไรวะ
ไป plant ไป plant กด F กด F ไป plant ใน smoke ไป plant ใน smoke อย่าเออเข้าไปเลยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละวางเลย noise
Seconds remaining.
โอ้หลังเข้าหลังเข้าพิมพ์ดูตรงบันไดด้วย
กูแล้ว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 สามตัวที่กูหมดเลยกูหมดเลย
สวยสวยสวย nice bro
สวย
อ๋อเออวันเนื้อมีฮิบานะนี่หว่าลืมไป
อ๋อด่านนี้พี่
เฮ้ย สวยเนื้อ
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึงสวย
โอ้โหแฟด
ยังอยู่
Op 4 last stop standing.
หาขวาเจอเลยพี่หาขวาเจอเลย นู่นนู่นนู่นไปเลยไปเลย
น่าจะชุบได้แล้ว
Op 4
สวยอัดอีกตัวหนึง
เฮ้ย โอ้โห
4 eliminated.
ตีกูตี
โอ้ตรงนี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 ้ปิงหนึ่ง
มีอยู่มีอยู่ ปิงสี่ปิงสี่ปิงสี่ปิงเข้าแล้วปิงสี่
ไอ้ปิงสามปิงสาม
เฮ้ย
ปิดปิดปิด
โอ้ปืนอย่างดีเลยเฮีย
โอ้ยข้างนอกเลยครับระวังอย่าไปอย่าไป
Op 4 found a bomb. Must defend it.
กูทำเองกูทำเองกูทำเอง
เอ้ยเอ้ยแต่เชื่อแต่เชื่อระวังระวัง
bomb drop อยู่นี่ bomb drop อยู่นี่
ไม่แน่ใจว่าแทชเชอร์หรือสเลส
One Op 4 remaining. Op 4 eliminated.
สวยครับสวยสวย
Mission success.
โอเค
Op 4 located a bomb.
อ้าวไอ้เหี้ยฆ่ากันเอง
One Op 4 remaining.
สวย
สวยครับสวยครับ
Mission successful.
ผมบอกแล้วพวกคุณทำได้
ทำดีมากครับพี่น้องครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยพี่น้องครับอุดเป็นต่อเฉยไอ้สัตว์
You Malay? Are you Malay? You sound like Malay. No?
No, I'm from Thailand, bro.
ปรับปรับ
Oh, Thailand. No. Sorry ครับ
สวัสดีครับ
Sorry ครับ
Yes sir
I do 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 tetam.
มาเลเซีย Selamat. Yeah, it's a nice song.
Yeah, you know. Yeah, you know that song? Do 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 tetam.
Yeah. Yeah.
ไอ้เหี้ยโคตรน่ารักเลยสัตว์
I don't know the rest.
You very cute, bro.
Continue. Thank you, thank you. Yes.
<laughs> นั่นแหละ
One friendly remaining.
โอ้โหเหี้ยตรงไอพีนสองตัวเลย
ในไซส์สองตัว
Mission critical. Bomb defuser activated.
Fuck.
ได้เพื่อนได้ ได้ได้โอ้โห
โอ้โหสัตว์ไปมาเอ้ย <coughs> โอ้ย
สวยแบบ
5 seconds.
Is active. Protected at all costs.
Incoming
Op 4 last operator standing.
โอ้โห อยู่ใน kitchen kitchen GG bro,
Op 4 neutralized.
very nice.
GG.
I love Malaysia.
Very nice.
Yeah.
Yeah, I love Thailand.
<laughs>
<laughs>
Yeah, see you, see you again.
เก็บคอเก็บ
<laughs>
Okay, sorry ครับ
Yeah.
บายก็บายบาย
แล้วแบบ
Bye do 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 tetang
เอ้ยเอ้ย
tak macam macam cap cai.
เย็นเค <laughs>
เออจะใช่